สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับมาดูช่างทวีทูบเอี่ยมครับทำเตียง หัวแคปซูลครับเป็นเตียงกล่องหัวแคปซูลครับของลูกค้าที่จังหวัดอุดรครับ เนี่ยครับขนาดหกฟุตครับ มีทั้งหมดด้วยกันสามหลังครับตู้หัวเตียง ข้างเตียงไปแล้วครับสามหลังครับเตียงยังไม่ได้ไปเลยครับจะไปวันสองวันนี้แหละครับ พร้อมที่จะส่งลูกค้าที่จังหวัดอุดรแล้วครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักทองครับ จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้สักอายุ สี่สิบห้า ปีครับนี่ครับขั้นตอนการประกอบครับ หัวเตียงครับสวยงามมากครับหัวแคปซูลครับมีที่วางของ ผนังข้างเรียบครับ เป็น เตียงลักษณะเตียงกล่องนะครับนี่ครับด้านหัวครับหนาประมาณสิบสี่เซนครับมีที่วางของหัวเตียงด้วยครับ ตอนนี้กำลังขันน็อตประกอบเตียงกันครับ สวยงามครับเนี่ยครับข้างเรียบ ผนังข้างเรียบนะครับ ลวดลายไม้สวยมากครับทาสีเนื้อไม้ด้านครับ เนี่ยครับวิธีการประกอบเตียงผู้หญิงก็ประกอบได้ครับ ใช้ประแจตัวเดียวครับเบอร์สิบเจ็ดครับน็อตที่เราขันนี่ก็เป็นน็อตเกลียวปล่อยขนาดสามหุนครับ ความยาวอยู่ที่นิ้วครึ่งครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดตัวเดียวครับ เนี่ยครับผู้หญิงก็ประกอบได้ครับกำลังจะใส่คานเตียงแล้วครับ เนี่ยครับดันเข้าไปครับ เนี่ยครับรวบรัดนิดนึงนะครับเนี่ยครับปูพื้นเสร็จแล้วครับ เตียง กล่องหัวแคปซูลครับข้างเรียบนะครับเนี่ยครับ ผนังข้างเรียบครับด้านหัวก็สูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเก้าเซนครับแล้วก็ด้านท้ายก็สูงประมาณ สี่สิบสี่เซนครับผนังข้างสูงสี่สิบครับเป็นเตียงกล่องครับเนี่ยครับ พื้นแบ่งออกเป็นสามแผ่นครับความกว้างของพื้นก็อยู่ที่หกสิบเอ็ดเซนครับความยาวของพื้นก็สองเมตรครับ สวยงามมากครับเนี่ยครับพร้อมส่งลูกค้าที่จังหวัดอุดรครับ สามหลังด้วยกันครับขนาดหกฟุต ทำจากไม้สักทองครับฝีมือของช่างทวีทูบเอี่ยมครับ เนี่ยครับ สวยงามครับด้านท้ายครับผนังท้ายครับ ทำจากไม้สักทองครับซื้อกันครั้งเดียวใช้กันตลอดไปเลยครับรับรองเลยครับมั่นคงแข็งแรงครับไม่มีสั่นคลอนแน่นอนครับ เนี่ยครับทำออกมาแล้วสวยงามมากฝีมือปานีตครับ ทำจากไม้สักครับซื้อครั้งเดียวใช้กันตลอดไปเลยครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชม จนจบนะครับสวัสดีครับ